เด็กหญิงปิยพัฒน์ตั้งกิจดีมั่น ชั้นประถมวัยปีที่2/3 เป็นผู้มีความสามารถด้านศิลปะ และเด็กหญิงณัฐยาธิบดี ชั้นประถมวัยปีที่3/5 เป็นผู้มีความสามารถด้านกีฬา ลำดับต่อไปเป็นเพลงปฏิญาณ